สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟ กับมานั่งบอกไปแวกคือเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้องกับพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตหยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอะไรที่มันเป็นกระแสอะไรที่มันเป็นสังคมนิยมอะไรที่มันเป็นสังคมต้องการอยากรับรู้รับฟังเราก็จะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายล่ะค่ะพี่น้องค่ะตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้วันนี้ตื่นเช้านิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกของมิสเตอร์ชัยพลมาเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตมาดามหน่อยว่าอย่างนี้กันแล้วกันเห็นออกข่าวแล้วเห็นชัยพลพูดออกมาทางสื่อทางคลิปหรือไม่ก็ทางอะไรก็ตามที่เขามีการก๊อปปี้ออกมานี่แหละค่ะจากชัยพลเนี่ยมาดามหน่อยก็เห็นว่าเอ๊ะมันถูกต้องหรือยังเอ๊ะทำไมมันขนาดนั้นเลยเหรอตามที่ขึ้นหัวข้อเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอชัยพลอย่างเช่นการที่มีเรื่องมีราวกันอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะการที่มีเรื่องมีราวระหว่างยูทูบเบอร์ที่ผ่านไปอย่างที่ว่าช่องหวยหวยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะถ้าทุกคนได้ติดตามก็จะเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็จะมีการไปถ่ายอ่าผ่านไปทางนั้นก็มีการไปถ่ายทำอะไรยังไงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มันก็มียูทูบเบอร์ข้างกายชัยพลที่ถ่ายอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องเป็นราวในกรณีที่คนนั้นก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าในสิ่งที่ยูทูบเบอร์คนที่ผ่านไปนั่นน่ะคนที่หวยหวยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าไปถ่ายแล้วอาจจะเป็นหลังบงหลังบ้านประมาณเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีการทางน้องคนที่หวยหวยเนี่ยก็คนที่ผ่านไปนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็ไปแจ้งคงแจ้งความที่สภ.กกตูมอย่างที่ว่ามันก็เป็นเรื่องเป็นราวซึ่งมีการตำรวจตามมาตามหมายว่ามาหายูทูบเบอร์ข้างกายที่มิสเตอร์ชัยพลอยู่นั่นน่ะแล้วก็หาตัวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะแจ้ง เอาจดหมายสวยๆให้ประมาณว่ามีคนแจ้งความประมาณนั้นน่ะพี่น้องนะแต่คราวนี้ไอ้ตรงนั้นมันก็สามารถที่ทำได้ค่ะพี่น้องคะไว้ว่า ใครพูดพาดพิงถึงใครแล้วถ้าพูดพาดพิงแล้วอันนี้เราไม่รู้เรื่องจริงนะพี่น้องนะว่ากับการที่พูดพาดพิงแล้วเขาเอาข้อหาอะไรมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ขณะเดียวกันก็คือใครก็ตามในกรณีเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องคะไปถ่ายไปทำอะไรยังไงแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์ไปตัดไปต่อเอามาทำคอนเทนต์ซึ่งอาจจะบิดเบือนไปจากความเป็นจริงมันก็สามารถที่จะคนที่ทำให้เขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องอันนี้คือเป็นปกติอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะฟ้องร้องในสิ่งที่เขาใช้สิทธิ์ของตัวเองว่าโอเคโดนบิดเบือนความเป็นจริงแล้วก็มีการฟ้องร้องอะไรยังไงแต่คดีมันก็ไม่ได้เนี่ยมากมายหรอกค่ะพี่น้องคะถ้า ไปถึงสงถึงศาลอะไรน้ำหนักไม่พอมันก็ไปไม่ถึงอยู่ดีนะพี่น้องนะอันนี้ก็คืออยากเล่าสู่ฟังเพราะเหตุการณ์ว่าใครว่าใครใครทำให้ใครเดือดร้อนเราก็ไปแจ้งความก็เป็นปกติหลังจากนั้นตำรวจก็ทำหน้าที่ของเขาว่าโอเคคุณได้รับจดหมายสวยๆจากคนคนนี้คนนี้ก็ต้องไปให้ปากคำอย่างที่ว่าก็มีการให้ปากคำมีการยอมคมยอมความหรือไม่มีการ ไปพูดคุยกันประมาณนั้นตกลงกันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากมีเรื่องมีราวก็คงจะไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้าพูดน้ำหนักที่จะเอาผิดอะไรมากมายได้ไหมมันก็ไม่มีน้ำหนักอะไรมากมายหรอกค่ะพี่น้องคะกรณีที่คนนั้นพูดพาดพิงคนนี้อะไรยังไงซึ่งในเรื่องนี้มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรอะนะคะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยมาให้ความสนใจอยู่ที่ว่าชัยพลมีการพูดออกสื่อแล้วก็ทำคลิปแล้วก็พูดออกมาทางช่องหลายช่องเหมือนกันกรณีที่บอกว่าถ่ายแม้กระทั่งรั้วบ้านผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเช่นว่าโอเคผมก็มีการห้ามหรือผมก็มีการขออนุญาตก็มีนู่นมีนี่หรือไม่แม้กระทั่งว่าถ้าผมจะเอาเรื่องเอาราวให้ถึงที่สุดเนี่ยแม้กระทั่งถ่ายอยู่ไกลๆก็เถอะถ้าแค่เจอรั้วบ้านผมผมก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรยังไงประมาณหรือไม่ก็ใครที่ไปที่มาอะไรยังไงก็จะถ่ายจะทำแถวบ้านนะพี่น้องไม่ได้หมายถึงว่าถ่ายทำที่ตัวเขานะเอาแค่รอบๆบ้านค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือความหมายของชัยพล ถ่ายแค่รอบๆบ้านแล้วก็ถ้าไปติดนู่นติดนี่อะไรฉันก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรเรื่องราวต่างๆก็จะเกิดขึ้นมากมายอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะในกลุ่มคนที่ ข้างนอกที่อาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้อยู่ในฝ่ายของชัยพลเขาก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องเอาราวมาดามหน่อยมองเห็นแล้วก็มันขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมันมันมันไม่ถูกนะอันนี้ก็คือคิดว่าชัยพลไม่ถูกไม่ถูกค่ะพี่น้องคะคือเขาอยากถ่ายอะไรยังไงแต่การถ่ายของเขาบอกว่าแค่ติดรั้วบ้านก็จะทำให้มีปัญหาก็จะเอาเรื่องราวให้ถึงที่สุดเพราะว่าผมไม่อนุญาตเฮ้ยมันมันข้อกฎหมายถ้าพูดถึงว่าเอาเรื่องเอาราวกันได้ไหมมันเอาได้ทุกอย่างอะล่ะแต่ศาลเขาจะรับพิจารณาหรือมันจะไปถึงไหนไหมน้ำหนักพอไหมหรือเอาเรื่องเอาราวกันมันแค่ไปตีขี้ปะติ๋วเองไงคะพี่น้องคะมันไม่เอาเรื่องเอาราวเอาเรื่องเอาราวไม่ได้หรอกแต่มาพูดกระพือหึมกันแล้วก็โอ้มากลางมาใหญ่อันนี้อันนี้พี่ติชัยพลนะเป็นสิ่งที่อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องกับพี่น้องค่ะถ้าจะบอกว่าโอเคไปถ่ายบริเวณนั้นถึงเขาจะยืนอยู่ถนนก็เถอะมีการฉายกล้องไปไปเจอด้านหน้าด้านหลังของรั้วบ้านหรือไม่อะไรยังไงเกี่ยวกับบ้านเขาแต่ก็จะทำให้ชัยพลเองเอาเรื่องเอาราวประมาณนั้นนะเอ๊ะเป็นความคิดของใครอะมันไม่น่าจะใช่นะมันใช่ไม่ได้มันเอาเรื่องเอาราวไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะถึงคุณจะบอกว่าห้ามถ่ายอะไรยังไงเขาไม่ได้บุกไปในบ้านคุณแล้วเขาก็ถ่ายอยู่สาธารณะตามความเป็นจริงน้ำหนักมันไม่พอหรอกค่ะพี่น้องคะกับการที่จะเอาเรื่องเอาราวอะนะคะพอมาดามหน่อยมาเห็นแล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมชัยพลต้องต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอต้องอ่าเป็นความคิดของใครใครเป็นการที่ออกความคิดเห็น ใครเป็นคนที่ออกความคิดเห็นให้ชัยพลถึงได้โป้งออกมาแบบนั้นถึงได้ทำแบบนั้นอะไรยังไงหรือหรือพูดเฉพาะในส่วนที่โมโหต้องการที่จะปกป้องทีมงานของตัวเองหรือคนของตัวเองอย่างนั้นเหรอหรืออะไรแต่ถ้าจะพูดตามจริงที่เขาเอาเรื่องเอาราวเนี่ยไปตีความหมายให้แต่ก่อนคิดว่าชัยพล ตีความหมายไม่แตกค่ะพี่น้องค่ะว่าในกรณีน้องที่หวยหวยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่ผ่านไปนี่แหละที่บอกว่าเขาไปแจ้งคงแจ้งความอ่ะในเนื้อหาในการที่เขาแจ้งความในเนื้อหาที่เขาให้การอยู่ที่สถานีตำรวจสภ.กกตูมนั่นน่ะมันเป็นคนละเรื่องกับการที่เราเข้าใจหรือเปล่าชัยพลต้องไปไปฟังให้มันชัดๆว่าสิ่งที่เขาโดนพาดพิงเสียหายว่าการที่เขาไปถ่ายทำแถวนั้นแล้วก็มียูทูบเบอร์ข้างกายชัยพลอาจจะไปพูดอีกเรื่องนึงไปทำให้เขาเสียหายอีกเรื่องนึงหรือเปล่าต้องไปตีความตรงนั้นให้ได้แล้วจะมานั่งบอกว่าโอ้ใครสาดส่องกล้องไปเจอรั้วบ้านกูก็เอาให้หนักเลยอะไรทำนองมันมันไม่ใช่นะพี่พี่ว่ามันไม่ใช่ครับพี่น้องค่ะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือติติงชัยพลอันนี้มันไม่ถูกต้องถ้าจะพูดถึงเป็นเรื่องเป็นราวน้ำหนักมันไม่พอสงสารเขาก็ไม่รับหรอกมันเสียเวลาเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์อะไรนะโอ้สาดกล้องไปเจอรั้วบ้านกูกูก็จัดเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดประมาณที่ชัยพลพูดมาดามหน่อยบอกว่าโอ้อันนี้มันเป็นคนที่เป็นความคิดใครอ่ะสิ้นคิดมากๆเลยนะคะโอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือถือว่าขั้นแขวแล้วเอามาเว้าสู่ฟังแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ